เอ้า มาถึงแม่งก็เล่นกูซะฟ้ามเลย งงสิ รถไอ้นี่มาออนไลน์ได้ไง ไอ้คันนี้แหละ งงเดมาเล่นออนไลน์ได้ไง เมื่อกี้คุณไล่ชนผมอ่ะ คันไหนวะ <laughs> คันนี้ไง เออ เอาคืน เออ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 เอาดิเอาดิ งงเด <laughs> รถที่มาเล่นออนไลน์ได้ไง
นอนได้แล้ว
อ่า ขอต้อนรับเข้าสู่ไอ้ Bus Simulator Indonesia นะครับ วันนี้เอารถมาป่วน เอารถมาป่วนคนซะหน่อย คงจะงงกันอะ <laughs> รถคันนี้มาเล่นออนไลน์ได้ไง ผมมาเปิดแต่กันโคตรลั่นเลย โอ้โอ้โอ้ อ้าว ไม่เลิก ไม่เลิก ไอ้ ไม่ขับโคตรกวนเลย กวนมาก็กวนกลับอ่ะ เดี๋ยวตามไปก่อน งงดิ <laughs> มันคงจะงงกันอ่ะ โอ้ หลุดโค้ง ตามหารถคันนั้นก่อน เฮ้ย หลุดคู่
เฮ้ย ลิก
อุ้ย หลุดไปอีกหนึ่ง หลบไปหกล้อจะแซง <laughs> เอาปะล่ะ <laughs> ผมต้องรีบไปตามหาอีกคันหนึ่ง ไม่รู้หายหัวไปไหน ตามไปเอาคืน เฮ้ย รถไฟอย่าเพิ่งมา อืม เมื่อกี้คุณทำอะไรผม ผมไม่ปล่อยคุณไปหรอก ผมไม่เล่นอีกคันแล้วเล่นคุณนี่แหละ ขับเบียดเหรอ ขับเบียดใช่ไหม ชอบใช่ไหมสังคมอย่างเงี้ยเล่นเกมอย่างเงี้ย
เฮ้ย หลีกทาง
โอ้โหไม่ชนผมเกือบคว่ำ <laughs> ได้ รถผมเล็กกว่าอะ อ่ะคันนี้จอดทำอะไร อืม อืม อืม
เฮ้ย หลีก
อยากเล่นอย่างนี้ก็เล่นดิ โอ้โห โอ้โหให้ชนปั้มเลย เฮ้ยรถไฟมา พวกคุณก่อกวนก่อนนะ พวกคุณก่อกวนก่อนนะ พวกคุณก่อกวนก่อน ยังไง ยังไงอะ
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
<laughs> หกล้อผมเกือบคว่ำ
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
<laughs> เบียดให้ตกคูอืมอืม อืมเป็นไง
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
<laughs>
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย เฮ้ย
ไม่หลบอะครับ กวนมันก็กวนกลับแค่นี้แหละ <laughs> อะไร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  ทำไร
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
ทำไรทำไรทำไรรถผมแรงฝ่า
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
เจอแบบนี้เสร็จ โคตรเจ๋งอะรถคันนี้มาป่วนคน แรงด้วย
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถ
ตั้งใจจะมาเล่นดีๆเจอ พวกนี้มันกวนประสาทก่อน เสียค่าเข้ามาต้องสี่หมื่น
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลัง เฮ้ย หลีกทางหน่อย
สู้แรงได้เปล่า เรียบร้อย ฮ่าฮ่ากลับรถไม่ได้ <laughs> กลับรถไม่ได้
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
<laughs> กลับรถไม่ได้ ไปเลย สุดน้ำหน้า แบบนี้เขาเรียกว่ากลับรถไม่ได้ ใครอนุญาตให้ไป อือหือ โอ้โหสะใจ <laughs> ออกเลย แม่ เฮ้ยยังมีคนอยู่ เฮ้ยมันมาใหม่ เฮ้ยมันมาใหม่โอ้โห ผมดึงเบรกมือไว้โทษที
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
เออเออถอยหนีเลยถอยหนีเลยเออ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 
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
บอกให้หลีกไง
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
สู้แรงหกล้อไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
เออ
เฮ้ย หลีกทางหน่อย
เอาไหมเอาไหม เมื่อกี้มันกดใช้รถยกแล้วก็มาใหม่ ฟัมไหมฟัมไหมอืมไม่ฟัม
เฮ้ย
อืม เฮ้ยกดผิด
เฮ้ย
ลงน้ำแม่งเลย
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
ว้ายโดน โอ้ยแรง จังหวะนี้ดันดันไว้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 
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
ที่จริงผมไม่ได้มีเรื่องกับไอ้คันนี้เลยนะ กะมีกับคันอื่นแต่มันออกไปแล้ว <laughs> เสียหลักแล้วล่ะ ไปไม่ได้ทางตัน รู้จักไหมทางตันนะ แบบนี้เขาเรียกว่าโดนบล็อก เอ้ยไปได้เว้ย ตามเลยครับ <laughs> พวกกดรถยกแน่เลย
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
ฉลาดฉลาดกดรถยก กดรถยกมาโผล่ข้างนอก อ๋ออ๋ออ๋อเรียบร้อย ฮะฮะฮะ
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้น่าจะพอแค่นี้เลย เอารถมาป่วนคน กะจะให้แปลกใจเล่นรถแบบนี้มาเล่นได้ไง กะมาเล่นด้วยดีๆพวกเล่นแบบกวนประสาทก่อน อืมไม่ฟัม โอเคขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ